พระ ที่เป็นผู้ไม่มีเรือนเนี่ย จะต้องแตกต่างจากผู้ มีเรือน ยิ่งพระประพฤติปฏิบัติคล้ายกันกับโยมมากเท่าไหร่เนี่ยโยมจะกราบพระไม่ลงมากเท่านั้น ที่โยมเคารพพระเนี่ยเพราะว่าพระเนี่ยไม่มีวิถีชีวิตเหมือนกับโยมนะ ที่นี่เขาพูดว่ามันรู้สึกว่ามันยุ่งยากใช่ไหมที่เขาบอกจริงๆสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติเนี่ย ถ้าหากว่าเราทำตามมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรโยม ชีวิตของพระถ้าหากว่า เราเอาง่ายๆพระกับโยมมันจะคล้ายกันไปทุกทีอ่ะเพราะโยมก็ไม่ต้องประเคนใช่ไหม พระก็ไม่ต้องประเคน ต่อไปแล้วก็หุงข้าวกินเองปลูกข้าวกินเองมันจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้เพราะว่าต่อไปพระในอนาคตท่านก็จะ เป็นในลักษณะแบบนี้จึงเป็นการอันตรธานของพระศาสนาอยู่ คือความเป็นพระเนี่ยอยู่กับพระวินัยอยู่ สีลังหิภิกขุโนอายุเป็นความจริงว่าศีลเนี่ยเป็นอายุของพระภิกษุ เริ่มต้นก็มาในส่วนของพระวินัยแล้ว เอาไปบวชพระ ไม่ต้องสวดเรายุ่งยากโกนหัวห่มผ้าเหลืองไปเลย สวดเสียเวลาหลวงพ่อจะรีบไปกิจนิมนต์ มันก็จะเป็นอย่างนี้อีกต่อไปอ่ะ
แล้วเป็นพระไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นสิครับ
อ๋อ
เนี่ย คืออันนี้เป็นวินัยบัญญัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉะนั้น พระ ที่เป็นผู้ไม่มีเรือนเนี่ย จะต้องแตกต่างจากผู้ มีเรือน ยิ่งพระประพฤติปฏิบัติคล้ายกันกับโยมมากเท่าไหร่เนี่ยโยมจะกราบพระไม่ลงมากเท่านั้น ที่โยมเคารพพระเนี่ยเพราะว่าพระเนี่ยไม่มีวิถีชีวิตเหมือนกับโยมนะ ถ้าเหมือนกับโยมอ่ะ ผู้ชายก็มีเมียได้พระก็มีไม่ได้โยมจะใส่บาตรพระไหม อันนี้คือการอาตมาต้องการจะสื่อเห็นว่าความแตกต่างไงที่โยมเคารพพระศรัทธาพระก็เพราะพระมีวิถีชีวิตที่แตกต่างจาก ญาติโยม ถ้าโยมไม่เคารพพระไม่ศรัทธาพระส่วนหนึ่งนะที่เคยศรัทธามาแล้วก็เพราะพระมีวิถีชีวิตที่คล้ายกันกับโยม โยมจะไม่เคารพพระเพราะมันเสมอกันมันเริ่มจะเสมอกันเสมอกันก็จะไม่เคารพกันแล้ว ใช่ไหมมันเป็นในลักษณะแบบนี้ฉะนั้นในส่วนของพระวินัยบัญญัติเนี่ยพูดแบบตรงๆก็ได้ว่าทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ อย่าไปพูดว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปมันควรจะปรับปรุงไอ้อย่าไปพูดอย่างนี้ วินัยก็คงเป็นวินัยนั่นแหละศีลก็คงเป็นศีลนั่นแหละคืออย่าไปปรับ เพราะถ้าหากว่าใครก็ตามที่ปรับเข้าหาตัวเองเนี่ย ไอ้ข้อที่ปรับตัวนั้นอ่ะจะไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้านะจะเป็นคำของตัวเองแล้ว ให้คอยตามกิเลสตัวเองตัวเองสะดวกอย่างไรก็จะเอาอย่างนั้น แต่ไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้านะคำของพระพุทธเจ้าก็ยังเป็นคำของพระพุทธเจ้า สิกขาบทบัญญัติที่พระพุทธเจ้าบัญญัติก็ยังเป็นของพระพุทธเจ้า เป็นในลักษณะแบบนี้ งั้นเวลาพูดมันก็ตรงไปตรงมาทำไม่ได้คือ ทำไม่ได้ <laughs> ทำไม่ได้อย่าไปปรับของท่าน อย่าไปปรับอย่าไปเปลี่ยน โยมว่ายุ่งยากไหมโยมประเคนพระยุ่งยากไหม ไม่ยุ่งยากเนาะ สิ่งที่มันได้บุญกับคนประเคนด้วยนะนอกจากถวายทานแล้วโยมจะได้เวยาวัจไมบุญอีกได้ความอ่อนน้อมอีกได้อะไรอีกบุญจะเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในขณะที่มีการประเคน ได้ไหว้มีความเคารพอ่อนน้อมอย่างเงี้ยกุศลก็เกิดขึ้นอันนี้คือในส่วนของ ธรรม วินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราต้องมุ่งไปที่มหากรุณาด้วยจิตที่อนุเคราะห์ พระภิกษุแล้วก็อนุเคราะห์ ญาติโยมด้วยเพื่อประโยชน์แก่พระศาสนาด้วย ก็เราต้องใส่ใจในส่วน ตรงนี้ แล้วอย่างหนึ่งก็คือการรักษาศีลก็ไม่ใช่เพื่อประโยชน์อย่างอื่นด้วยเพื่อความพ้นไปจากทุกข์ใน สังสารวัฏอันนี้คือจุดประสงค์หลักใน พระศาสนาเลย